มันจิตเวชคนมันไก่ไก่จิตเวชเด้อ
คุณเดชจะคือว่า คุณเดชคือว่าไปออกกันมิวสิกอยู่หุ่น
เออ
คือไปออกอัลบั้มคือมานั่งอยู่ที่บัดนี้
<laughs> ค่าตัวนะค่าตัวมาถึงครับค่าตัวมาถึง
ฮะ ค่าตัวบ่ถึง
ค่าตัวมาถึงครับ
ไอ้น้องขุนดาบ
ลักหนีจากซะบ่นี่
น้องขุนเดช
ครับค่าตัวมาถึงครับ
ค่าตัวบ่ถึงว่าซั่น
ฮะ
คุณเดชบ่ให้ค่าตัวน้อยโพดบ่เอาอะ
ไม่ได้ครับไม่ได้ต้องจดลิขสิทธิ์ครับเพลงทุกเพลงของผมต้องจดลิขสิทธิ์ครับ
โอ้อัลบั้มต่อไปอัลบั้มนี่
ไอ้มีกีตาร์บ่ไอ้มีกีตาร์บ่
ขายน้าจังเมียครับ
ฮะ
เอาเอา
ขายน้าจังเมีย
ขายแน่แต่งเมีย
ครับ
เขาสิบ่มาแต่งเอารูปรอบัดนี้
แน่นครับได้แต่ขายได้อีดีแล้วครับ
เขาแยก
<laughs> เขามาแต่งเอาที่รูปรอเป็นคุณเดชต่อท่านคุณเดช
อย่าไปท้ายหลานเขาลุง
มันต้องมันต้องมันต้องนั่นสิครับ
น้องคุณเดชคุณเดชน้องคุณเดช
มันน่าอายมันน่าอายกล้องเจ้า
บ่ต้องมาว่านำซะบ่
ลุง
โหเอาจักคนครับเมียน้อยนี่
ต้อง
ฮะ
สงวนลิขสิทธิ์ครับต้องมาจดลิขสิทธิ์กับผมครับเท่านั้น
เออเจ้าจดลิขสิทธิ์ละเมิดบ่ได้
ครับผม
นี่บ่ลุง
ละเมิดไปครับ
ฮะ
น้ำนี่ออกมาแต่น้าบงดงบังบ้านเมียมัน
โอ้พูดอ่ะ
ให้มึงกินแน่น้ำบ้านเมียมึงเนี่ย
บ้านคุณเดชอยู่อ๋อเขาสิหอบลูกมาหามันบ่บัดนี้บ่เพราะว่าเพลงอัลบั้มดังต้องขึ้นมาหาบ่
มันต้องดังมันต้องขึ้นมาครับเออเอาเราไม่ดูเลย
ต้องลูกเดียว
ห้อง
ฮะ
นอนเจ็บท้อง
เบิ่งว่าพี่สิดังมื้อนี้คุณเดช
มันจะพ่อจังไหน
ตามหาคุณเดชเด้อ
ตามมาคุณเดียด
เจ็บท้องกินแต่เหล้าหลาย
ตามหาคุณเดช
เออนี่
คุณเดชเขาอยู่นั่นพุ่นเอาเอาคุณดาบคุณหยังก็ได้
ฮะน้องคุณเดชบ่
เออน้องคุณเดช
หลงหลงว่าแม่นคุณเดชว่าซั่นเนาะ
คัด เอาเอามีกีตาร์มาถือได้จังหน่อยกันยังไง
จากว่าเราบอกไปหากีตาร์บ่พอจังว่า
บ่ทันเอาเสียงพินก็ได้มีพินบ่นี่ฮะ
เอาละ
ตายแล้วลุงพี่เสียกับยายไว้นี่
ไปอยู่ไม่น้ำหาดีละ
ไอ้เขานำมาลงนะ
หลงหลงหลงว่าเป็นคุณเดชเนาะพี่ว่าที่ละ โอ้ยคุณเดชตัวปลอมโอ้ยคุณเดชตัวปลอมที่ว่าดอก
ตายแล้วหลานพี่เสียนี่ปวดหัวแล้ว
โอ้ยเด็กไม่ได้ผิดเลยโอ้ยเด็กไม่เกี่ยวเลยถ้าก็ได้นี่โอ้โหทำจริง
เฟี้ยเฟี้ยกูจะว่าโอ้ยหลงหลงคิดว่าเป็นคุณเดชเนี่ย
เออไม่ได้ผิดเลย
นี่มาลุง
เฮ้ย
เอาเอาดาบอันนั้นไหมมันเนี่ยดาบ
ยืมตัวได้ป่ะนี่เห็นไหม
วง